สุดทึ่งสาวโชว์ตอกไข่แบบใหม่ที่ไม่ธรรมดา
Apparently if you drop an egg into a pan it cracks perfectly.
Did it work?
I think so.
Wow.
เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก หลังมีหญิงสาวคนหนึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอในการตอกไข่สุดทึ่งที่ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นเยอะ โดยมีชาวเน็ตเข้ามายืนยันว่าทำได้จริง แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่เชื่อ โดยผู้ใช้งาน TikTok มีชื่อเล่นว่าแมดดี้ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่มีผู้รับชมเกือบ 1 ล้านครั้ง โดยเธอได้แบ่งปันวิดีโอการตอกไข่สุดอัจฉริยะ โดยตั้งชื่อคลิปว่าการทดสอบทฤษฎี TikTok โดยคลิปวิดีโอของเธอมีคำบรรยายไว้ว่า เห็นได้ชัดว่าถ้าคุณทิ้งไข่ลงในกระทะโดยตรง มันจะแตกอย่างสมบูรณ์ โดยสาวดังกล่าวจึงได้หย่อนไข่ลงในกระทะบนเตา โดยพบว่าเปลือกของไข่แตกออกครึ่งหนึ่งพอดีอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่มีแม้แต่เศษเปลือกไข่เล็กๆหลงเหลือให้ต้องเก็บเลยโดยวิดีโอดังกล่าวมีความคิดเห็นจำนวนมากที่ชาวเน็ตคนอื่นๆ มายืนยันว่าการตอกไข่วิธีดังกล่าว สามารถให้ผลลัพธ์แบบในคลิปได้จริง ขณะที่บางคนก็ยังไม่แน่ใจนัก และได้แสดงความคิดเห็นว่าจริงๆ แล้วคุณทดลองมา 18 ล้านครั้งแล้วใช่ไหมล่ะ กว่าจะได้วิดีโอแบบในคลิป ซึ่งแมดดี้ก็ได้ตอบกลับว่านี่เป็นการทดลองครั้งแรกของฉัน คุณจะเชื่อหรือไม่ ฉันไม่สนหรอก แต่จะบอกให้ว่านี่เป็นการลองครั้งแรกจริงๆ